สี่นิสัยครับที่ทำให้หน้าแก่โดยไม่รู้ตัวครับพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำกันอยู่ทุกวันครับโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทั้งหมดนั้นล้วนทำให้ผิวนะครับของเราหย่อนคล้อยผิวหน้าหมองคล้ำไม่สดใสเปล่งปลั่งครับใบหน้าก็เกิดริ้วรอยมือคอเหี่ยวย่นเหมือนคนสูงวัยครับทั้งที่อายุยังน้อยอยู่ครับหนึ่งครับการติดน้ำตาลครับการกินน้ำตาลมากเกินไปครับทำให้ผิวเสียและหน้าแก่ได้ง่ายๆครับเพราะว่าน้ำตาลครับจะเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างของคอลลาเจนทำให้อิลาสตินลดน้อยลงครับผมสองครับการดื่มแอลกอฮอล์ครับก็จะเข้าไปขัดขวางการดูดซึมวิตามินและธาตุครับที่มีประโยชน์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระทำลายผิวครับทำให้เกิดริ้วรอยทั้งยังทำให้ผิวขาดน้ำอีกด้วยครับผมสามครับไม่กินผักผลไม้ครับในผักผลไม้ครับอุดมไปด้วยสารอาหารบำรุงผิวเช่นวิตามิน เอ วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี ครับที่ช่วยสังเคราะห์คอลลาเจนในเซลล์ทำให้ผิวครับมีความยืดหยุ่นไม่เหี่ยวย่นก่อนวัยอีกด้วยครับสี่ครับดื่มน้ำน้อยครับน้ำครับเป็นตัวช่วยครับดูแลสุขภาพทุกส่วนในร่างกายครับการดื่มน้ำน้อยครับก็ส่งผลถึงผิวพรรณอีกด้วยผิวเหี่ยวย่นขาดความชุ่มชื้นแล้วก็ผิวหมองคล้ำเป็นขุยอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนก็เอาสี่ข้อนี้ไปปรับแก้ไขครับก็ทำให้เรานะครับหน้าเด็กดูอ่อนแล้วก็ช่วยชะลอวัยอีกด้วยนะครับผม